ครับสวัสดีครับ วันนี้อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านอรรถพรสิงหวิชัยนะครับได้มอบหมายให้อำเภอขวาวสินรินทร์แห่งนี้ จัดพิธีสำคัญนะครับก็คือการจัดงานวันดินโลกครับซึ่งองค์การสหประชาชาติเนี่ยได้ กำหนดให้ ขอพระราชทาน อนุญาตนะครับให้เป็นวันที่ 5 ของทุกปีเนี่ยเป็นวันดินโลกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่พระองค์ทรงวิจัยแล้วก็ทำการค้นคว้าทดลองในเรื่องของดินมาโดยตลอดนะครับแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติหรือการ ใช้ในชีวิตประจำวันของชาวไร่ชาวนานะครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการเลี้ยงดินครับการเลี้ยงดินโดยการใช้ วัตถุธาตุต่างๆนะครับโดยใช้พืชสดเนี่ยเป็นวัตถุธาตุให้กับดินนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบในอำเภอขวาวสินรินทร์แห่งนี้ก็คือการปลูกถั่วพร้านะครับซึ่งเป็นสามารถใช้เป็น พืชอินทรีย์ในการปรับปรุงบำรุงดินได้เป็นอย่างดีนะครับโดยได้รับความกรุณาจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์นะครับจะให้เมล็ดพันธุ์ถั่วเนี่ยประมาณสัก30 ตันนะครับหรือ 30,000 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการเปิดตัววันแรกเป็นการเปิดโครงการเพื่อเฉลิม พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับในวันดินโลกทาง อำเภอขวาวสินรินทร์ก็ได้จัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับโดยที่แปลงนาของคุณประสิทธิ์สมัครสมานนะครับได้ใช้ เมล็ดถั่วพร้าในการเป็นพืชบำรุงดินนะครับซึ่งพืชตัวนี้นะครับเมื่อปลูกไปสัก 4 เดือนนะครับก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับผลผลิตเม็ดถั่วพร้าเนี่ยทางสถานีพัฒนาที่ดินก็จะรับซื้อในกิโลกรัมละ 15 บาท ซึ่งสามารถที่จะช่วย ค่าครองชีพหรือช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ช่วงหน้าแล้งที่ไม่สามารถจะทำนาได้ คุณสมบัติของถั่วพร้าที่ดีอีกหลาย ๆ ประการประการหนึ่งก็คือ พืชถั่วพร้านี้ไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเพียงแต่ดูแลเรื่องของ สัตว์เลี้ยงต่างๆที่จะเข้ามาทำลายเท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นเป็นการลดต้นทุนนะครับนอกจากนั้นแล้วถั่วพร้านี่ยังมีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมก็คือเป็นการเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับดินนะครับให้กับดินนี่คือการ วิธีเลี้ยงดินวิธีแรกก็คือการปลูกถั่วพร้าวิธีที่ 2 เมื่อปลูกถั่วพร้าไปแล้วได้คุยกับชาวบ้านแล้วว่าเราจะไม่ให้เทวดาเลี้ยงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการทำปุ๋ยหมักนะครับทำปุ๋ยหมักซึ่งเป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์ชีวภาพจากเศษปลานะครับแล้วก็เศษ สับปะรดเปลือกสับปะรดแกนสับปะรดเนี่ยก็จะมาทำการหมักแล้วก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นในเวลาเช้านะครับก่อน ที่จะถึงเวลา 10 โมงนะครับซึ่งช่วงนี้ปากใบของพืชมันจะเปิดนะครับก็สามารถให้ ธาตุอาหารกับพืชทางใบเพราะฉะนั้นแล้งเราก็ไม่กลัวครับเราสามารถที่จะดูแลพืชได้ให้เขามีอาหารกินได้อย่างน้อยๆก็สัปดาห์ละครั้งนะครับนอกจากนั้นแล้วก็คือจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในธาตุในปุ๋ยน้ำที่เราใส่ลงไปก็จะตกลงสู่พื้นดินเป็นกุศโลบายในการเติมอินทรีย์ เติมจุลินทรีย์ให้กับ ผืนนา ตลอดนะครับอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ1ครั้งเมื่อถึงฤดูกาลที่จะทำนานะครับเราก็จะมีจุลินทรีย์มีธาตุอาหารนอกจากปุ๋ยพืชสดแล้วคือตัวพร้าก็ยังมีจุลินทรีย์ต่างๆที่เป็นน้ำหมักชีวภาพก็จะสามารถใส่ลงในดินได้อีกนะครับซึ่งเป็นโครงการต่อไปในอนาคตแล้วก็เมื่อเราได้รับ เมล็ดพันธุ์มาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะทำการเปิด แล้วก็มอบให้กับชาวบ้านโดยเราจะใช้ระบบบริหารจัดการครับบริหารจัดการของเราก็คือ1เมื่อชาวบ้านรับเมล็ดถั่วไปแล้วเช่นรับไป100กิโลกรัมนะครับก็จะให้ชาวบ้านเก็บไว้นะครับ เมื่อได้ผลผลิตแล้วชาวบ้านก็จะเก็บไว้100กิโลกรัมอีก100กิโลกรัมก็จะมาคืนให้กับทางอำเภอเก็บไว้ที่เหลือก็จะอนุญาตให้ชาวบ้านขายได้ทั้งหมดเลยครับในราคากิโลกรัมละ15บาทอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวบ้านอำเภอขวาวสินรินทร์แห่งนี้ซึ่งขณะนี้ได้รับเสียงตอบรับมาจากชาวบ้านจำนวนมากน่าจะเกือบทั้งอำเภอแล้วจะรณรงค์เรื่องของการเลี้ยงดินนะครับให้ดินมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนอกจากนั้นเราจะทำควบคู่กันไปก็คือทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่9คือการห่มดินจะเห็นได้ว่าแปลงนาแปลงนี้รอบนาจะมีการปลูกต้นกล้วยนะครับแล้วก็จะใช้ฟางจำนวนมากไปสุมไว้นะครับสุมไว้เพื่อเขาเรียกว่าเป็นการห่มดินนะครับให้ดินนั้นมีความชื้นที่พอเหมาะตามทฤษฎีของในหลวงนะครับนี่คือสิ่งที่อำเภอขวาวสินรินทร์ได้ทำแล้วก็วันนี้เป็นการเปิดโครงการนะครับโดยได้รับความกรุณาจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านเลิศบุตรกองทองท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ให้เกียรติมาร่วมในงานในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ